เจ้าเทศมหาวิบากนะ ตายก็ตายภายใน3 วัน 7 วัน หายก็หายภายใน3 วัน 7 วัน มันจะไปหายคนจะตายอยู่นั่นแล้ว แล้วไปนิมนต์ตุ๊เจ้าเทศน์ธรรมถามใจตุ๊เจ้าว่าเปิดให้มาก่อนกำช่วยดอกเข้าวัดไปตุ๊เจ้า ไว้สานิมนต์เนอะเทศน์ธรรมทำอย่างอ่ะมหาวิบากอีลุงบ้านใต้นักแกละ กูไปเทศน์ธรรมก็เหมือนไปข้ามมือเปิ้นตาย ลองบอกไปเนี่ยไรตื้อติดอยู่บ้านเล่นตัวยังวอกอีกตู้ห้านี่ว่าอีกหมอ ไปทำหน้าที่ของเราคนจะตายเมื่อไปเทศตายเพราะเทศธรรมถ้าเทศธรรมแล้วตายก็ตายไปในประเทศไทยละขึ้นไปนั่งบนเฮือนทำหน้าที่ของเขาเต็มที่ขึ้นไปนั่งบนเฮือนสองคนปู่จารย์พ่อหน้ากับมัดมัด2 ทุ่มปลายแล้วนะพ่อจารย์มีไหนหมดคนฟังธรรมมีในเฮือนพุ่นแล้วเขาอยู่อย่างในเฮือนก็ไปเฝ้าคนเฒ่า ไปเฝ้าเนี่ยอย่างถึงหมดถึงมวลฮ้องเขาออกมาฟังธรรมสัก3-4 คนแหละโอ้บาทาฮ้องเขาท่านปล่อยเขาอยู่ในพุทธ แต่บาทาล่นไปเตะในเฮือนเนี่ยเป็นที่เป็นเยี่ยววันเตะนอกเนี่ย แล้วเตะกับไผ่ก็เตะกับผมนะครับอีวะ นี่มนต์ตัวเจ้าประเทศธรรมกับปู่จารย์สองคนหมด คนเฒ่านอนกลางเตินแอบแหบสตาพี่น้องนอนเหยียดเจ็บแลกสื่อแซกหายใจสัตว์ สัตว์ตายกับตายหายกับหายเมื่อเปิ้นเป็นคนปกติดีเข้าสักกำน้ำสักกืนบ่เคยยื่นเคยต้อนให้เปิ้นได้กิน บอกเปิ้นนอนซื่อแซกตายกับตายหายกับหายอายังเกิดขึ้นแบรนด์ก็ดีสกอตก็ดีขวดระยะซุปไก่ขวดไป30-40ซื้อไปซื้อเปิ้นกิน เปิ้นกินมาได้เคเปิ้นกินเปิดฝาขวดเรียบร้อยเอาหลอดดูดเข้าซุกหัวแม่มืออึดหวย เอาหลอดลงปาก เปิ้นอ้าปากมาได้ตี ซุกเข้าปากเหี่ยมปากเนี่ยไหลลงเขาอักอักอักดีบอกว่าแกนสะกอนไก่ละก่อนเมื่อเปิ้นเป็นคนปกติดีนั่งทับแท็กไปทับแท็กมาเล็กคนวักซิ่งว่าหน้ามันก็นุ่ม เสื้อปูดบอกนะว่ามาเจาะเนี่ยอ่อนนี่ บอกว่าเปิ้นใกล้จะตายเสื้อผ้าใหม่คนชุดลูกอีพี่เอามาชุนอีน้อยเอามาชุนเอามาให้ไหนคืออีแม่ใส่ในร่องไปอวดอีหม้อนะหกนะทุกใจขึ้น สองคนปู่จารย์พอหน้ากันเอาได้พ่อจารย์เตะกับสองคนอันกับว่ากันปู่จารย์จุดธูปจุดเทียนไว้พระห้ามศีลอาราธนาธรรมเตะธรรมอ่ะเกณฑ์อย่าเพิ่งเล่นเกณฑ์สองคนนะบนเรือน ปั่นปอนเสร็จเรียบร้อยบอกอายุวันโนสุขังพระลังดับปิ้ง พ่อจารย์ เนี่ยใดปิ๊กประเดียวเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอื้อนถามก่อนก็เนอะปู่จารย์เอื้อนถามสุขาวเมาอยู่ในเฮือนนั่นน่ะ ตุ๊เจ้าเตะทำจบละหายไปส่งฟังก็เรียนกันนะ คิงไปแหละ แต่ที่หาไปหับแต่คิงไปหับก็คิงหาไปส่ง เปลี่ยนกันไปกับอ่ะรถหามาอยู่ตรงไหนรถคิงอยู่ตรงนอกหาจะเฝ้าอีแม่แต่หาก็จะเฝ้าอีแม่ก็รู้ยังไงอ่ะเตะทำก็จบละปิ๊กบอกปิ๊กก็ตายจะมาหยังวะ สองคนปู่จารย์เตียวลงเงินผมจ้างปู่จารย์ติ้วสั่งตู้เจ้าแบกตะลับปัดเตียวล่องกองปิดวัดมาเฮ้าสุดถนน น้องจะไปเย็นวัดว่า ไปถึงวัดบัดตั้งได้ขึ้นกุฏิด้วยนะรถเครื่องตะโกนมาละแท็ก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 ตุ๊เจ้างามอ่ะสุมาขันแก้วทั้งสามเมื่อกำอีพ่อตายละโอ้โหป่วยมาเกินปีบ่เป็นอย่างกูไปเทศทำ15 นาทีตายคำตี้บ่ล้ม กูเป็นฆาตกรบ่เนาะเทศทำมาเปิดตายถ้าเทศทำรับตายสตาพี่น้องตุ๊เจ้าโดนข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาและไตร่ตรอง กูจานโดนสมรู้ร่วมคิด ถ้าเตศน์แล้วบ่ต๋ายโดนหยัง พยายามฆ่า โอ้โห กูโดนไปขึ้นตึงล่องมันว่า เนาะ พี่น้องตังหลาย คนเฮาอยู่มาตึงมื้อตึงวันสู่มาเด้อ บางคนหันป้อแม่บ่สบายเอาแล้วลูก โอ้ อี่แม่กู ตั้งแต่จะเสี้ยงปี๋ 64 จะขึ้นปี๋ 65 นี่นะ สีจ่อมจับเดาะด้อย กูว่าปี๋ 65 เท่มพดแล้วอี่เฮ้ย ยังไง สำรวจแล้วโล สมาชิกบ้านไหนบ่ได้เข้าพร้อม กูน่ะบวกมือ 20,000 ปลาย คนมึงว่า โอ้ โต บ้านเพชรสันป่าสัก ไปแถวลำเปิง 30,000 ปลาย สมาคมนครพิงค์ 120,000 ก็รู้ก็ เนี่ย สหกรณ์ 180,000 ประกันชีวิต 200,000 บอกมอกมันอีก เป๋นยังไงก็ อุ้ย กูเป๋นยังไงนึ่งมา 560,000 เนาะ เนาะ อีก อุ้ย ฮอม 60,000 500,000 เอาไปซื้อรถ เปิ้นยังบ่ตันต๋ายแต่นะ จะฮอม 60,000 แล้วนะ แล้วก๋านไปสมัครเป๋นลูกสมาชิก ศรัทธาพี่น้อง ก๋านเป๋นลูกสมาชิก ลูกสมาคมฌาปนกิจน่ะ ก๋ำหนดระยะเวลาสั้นที่สุดคือ 6 เดือน เป๋นลูกสมาชิก 180 วัน ถ้าเป๋นสมาชิกบ่เถิง 180 วัน ต๋ายไปก่อนนี้นะ เปิ้นจ่ายตังค์ ต้องเป๋นหื้อเกิน 180 วัน เกิน 6 เดือนเป๋นอย่างต่ำ สมัครเรียบร้อยปุ๊บ อดเอาอีก รายเดือนเต้าอั้น ประจ๋ำปี๋เต้าอั้น ธรรมเนียมเต้าอี้ เป๋นหยัง 6 เดือนบ่ได้ ป๊นไปเดือน อี่แม่ เหลือแหม 5 เดือน ป๊นไป 5 เดือน อี่แม่ เหลือแหมเดือนเดียว บ่ไหวเหลือแก่ ฝากโฮงยาออกซิเจนซุกหูดังอีก หักใบหักเหง้า บ่กองครบ 6 เดือน ศรัทธาพี่น้อง เหมือนผีชาติหน้า เอาอีก ตั้งวันนี้เป๋นต้นไป เป๋นหยังไป 560,000 เนาะ เนาะ เหมือนผีชาติหน้า จะนอนแอบแฮบหนาหน้าผากก็บ่ไหล มือจิกต๋าก็บ่พัก เริ่มจิบน้ำอะ บ่ากองได้หีบน้ำก็มีใจ๋อยากกิ๋นข้าวอะ บ่ากองได้กิ๋นข้าวก็เริ่มมีเรี่ยวมีแรงแล้วหรอ มีเนื้อมีหนัง มีก๋ำลังปกลุกพกนั่ง ลักท็อดแท็ดไปท็อดแท็ดมา แต่บนเฮือนเฟือ ฝาเฮือนสาว ข้างในเตียวแอวกะล่าง เดือดร้อนแล้วกำนั้น กูอุ่นใจ๋ 6 เดือนจะได้ 560,000 ป๊นมา 6 ปี๋ บ่เป๋นหยังสักอย่างมึงว่า ต๋อนสมัครเข้าแขนเต้าด้ามปาก พอบ่าเดี่ยวแขนก็จะเต้าเสาวิหารบ่ฮะ ขุดบ่หลุมเสาใจ๋ ตึงกะเจ้ากะแลง บ่เป๋นหยังง่ายเลย เฮ้ย กูเสียไปแสนปลายแล้วมึงว่า เดือดร้อนแล้วกำนั้น เนี่ยไหน เซาะขายเขียวควายบ้านน่ะ เอาไปแล้วอีกวะเนี่ย 8,000 ไปไหวจะได้มึงว่า เก่งบ่เล่นบ่เล่น ไปขายหื้อใผ ใผจะไปเอาคนเฒ่าแข็งแรงเก่งบ่เล่นบ่เล่น อี่ปี้ข้างบ้านอดบ่ได้ ปี้เฮ้ย ใผว่าสักเตื้อเอาแม่ไปเซาะขายควายบ้านแม่ตั๋วตึงคน เอาอี้ ข้าเจ้าจะเอาไว้เหีย เต้าใด 8,000 ก็เปาะ มีปัญหา เดี๋ยวเจ้าจะจ่ายสตางค์หื้อ แต่มีข้อแม้เน่อ ไปเปลี่ยนจื้อผู้รับผลประโยชน์ก่อน เปลี่ยนจากจื้ออี่ปี้น่ะเป๋นจื้อข้าเจ้า แล้วก้อยมาเอาเงิน โอ้โห บ่มีปัญหา จะดำเนินก๋านหื้อเรียบร้อย เอาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านไปไล่เปลี่ยนจื้อผู้รับผลประโยชน์ไขว้บ้าน เปลี่ยนจากจื้อตั๋วเก่าเป๋นจื้ออี่ปี้ข้างบ้าน เก็บเงิน 8,000 ซุกกระเป๋า ถ้าเกิดอยู่ 10 ปี๋อะ 300,000 บาทอยู่แน่มึง แล้วแต่มึงเต๊อะ ไซโยนาระ กูเก็บเงินสดไว้ใจ๊ดีกว่า เหมือนผีชาติหน้า ศรัทธาพี่น้อง ขายอี่แม่ได้บ่เถิง 15 วัน ตังค์ 8,000 เนี่ยบ่ตันใจ๊ อี่แม่ต๋ายลับลวด กูจะมาผิดใจ๋ อยู่กับกูเจนใดเจนเบาบ่ตายขายได้15 วันตายมึงว่า 560,000 ใส่ปีกไก่น้ำวุ่น วุ่นเข้ากระเป๋าคนข้างบ้านไล่ติ๊กโดยป้องกัน เปิ้นเอาคนเฒ่าเข้าไฟแนนซ์ ตุ๊เจ้าก็เข้าเหมือนละสามคน 20 ปี๋ต๋ายหอบเดียวฮะ แข็งแรงพลิกวิแต่มันฮ้องสะเดาะเคราะห์ พี่น้องศรัทธาตังหลาย บางคนสุมาที่ว่าไผ บางคนจ่ม ไผตี้เกยจ่มกำอย่างอี้ ศรัทธาพี่น้องฟังเน่อ ไผตี้เกยว่านะ ระวัง เป๋นวจีกรรม กำปาก มโนกรรม กำกึ๊ด อยู่กับคนเฒ่าเฝ้าหม้อนรกนะ ไผเกยว่าระวังหื้อดีพี่น้อง เปิ้นจะเป๋นสวรรค์เป๋นหม้อนรก เปิ้นคือป้อแม่เฮานะ เป๋นอย่างอื่นบ่ได้ ตุ๊เจ้าบ่เกยมีลูก บ่เกยมีเมีย อาศัยประสบการณ์จากก๋านถามจาวบ้าน แม่ญิงเนี่ยจะต้องฮู้ดีกว่าตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้าไปนั่งถามหมู่ตี้เปิ้นต๊องแม่ญิงเนี่ยนะ กับหมู่ตี้เกิดลูกไปถามเป๋นอย่างใดพ่อง ลูกอยู่ในต๊อง 9 เดือน 10 เดือน โอ้ย ตุ๊เจ้าเหย มันตึงม่วน ขึ้นขั้นไดแฮง ลงขั้นไดเวย บ่ได้สักอย่าง นอนตะแคงซ้ายตะแคงขวา นอนหงายก็ม่วน กิ๋นอย่างเผ็ดแสบฮ้อนก็กั๋วไปแสลงลูกในต๊อง เปิ้นเผาขี้เยื่อตี้ไหนไปเป่าควันเข้าบ้าน ล่นเข้าในตี้นอนก็ไปลงตี้เดือน เปิ้นแห่ครัวตรงครัวตานม่วนงานดนตรีบ้านใต้เปิ้นน่ะ ตึงได้ไปฮู้ไปหันหยังกับใผมอบอยู่กับบนเฮือน กั๋วลูกเกิดมากังวลสะปะ กั๋วเกิดมาบ่สมประกอบ กั๋วเกิดมากั๋วต๋ายในต๊อง มีร้อยอันปันความกั๋ว อยู่ในตึงม่วนเป๋นตุ๊กข์ เกิดออกมาพี่น้อง เจ้เหมือนงัวเหมือนควายนะ คนเฮาเนี่ย งัวควายเกิดมาเดือน 2 เดือนตั๋วมันแห้ง สุมาเต๊อะ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงตั๋วมันแห้ง มันลุกเตียวแล้วเนาะ ล่นโตยแม่เซาะกิ๋นนมฮ้องหาแม่มันได้แล้ว คนเฮาเกิดมาศรัทธาพี่น้อง กว่าอี่แม่จะปิดออกเดือนน่ะ กว่าจะปิดนม กว่าจะเก็บข้าวใส่ปากตั๋วเก่าได้ กว่าจะย่างจะตั้งไข่อู้จ๋าภาษามนุษย์ได้ พี่น้องศรัทธา ใจ๊เวลาบ่ฮู้จะกี่ปี๋ จบ สุมาเต๊อะ จบ ป.6 ก็ต้องส่งเฮียนต่อ ม.1 ป้อแม่ส่งเฮียน บางคนส่งจ๋นจบปริญญาโทก็บ่ลง อยู่กับป้อแม่ดูแลเอาใจ๋ใส่ เลี้ยงบ่ใหญ่กองบ่ใหญ่ บางคนอย่างตี้ว่านะ จ่มป้อไปเยียะก๋านวันค่ำ ปิ๊กมาบ้านเมื่อค่ำ จะหลับ บ่ได้หลับสักกำ ลูกไห้อะหยังพุกคืนฮุ่ง เต๊าแจ้ง บ่ได้นอนสุดวัน บ่ได้พักสุดคืน ผู้ก็ต้องไปเยียะก๋านหยัง เอาเงินเอาทอง ไปเยียะก็บ่ได้มีเงินมีทอง ใผเป๋นหม้อนรกกั๋นแน่ ดังนั้นพี่น้องศรัทธาตังหลาย บางคนก็ยังว่าสมัยบ่าเดี่ยวนะ คนทำงานกั๋น อยู่บ้านบ่ได้ก็บ่ได้ตังค์ แจ้งเจ๊ามาออกบ้านวุ่นวันวุ่นวัน เซาะหาเงินหางาน บ่ไปทำงานก็บ่ได้เงิน แล้วละป้อละแม่อยู่บ้านอะ เป๋นห่วง กั๋วเปิ้นง่อม ซื้อวิทยุหื้อเครื่องอะ วิทยุดังๆ นะ เปิดช่องไหนก็มีแต่ข่าว ล้างถ้วยก็เปิดวิทยุ ลกหญ้าก็เปิดวิทยุ ลองเปิ้นประกาศข่าวเนาะ สภาพอากาศปี๋นี้จะฮ้อนกว่ากู้ปี๋ หื้อคนเฒ่าคนแก่ละเอกละอ่อนระวังสุขภาพเต๊อะเน่อ ลูกเข้าบ้านมาอ้อนนะ อี่น้อย แม่ฟังวิทยุแต่เจ๊า เปิ้นว่าปี๋นี้จะฮ้อนขนาด แม่ใค่ได้พัดลมสักเครื่อง เอาเครื่องใหญ่ๆ เน่อ เครื่องเก่าบ่ค่อยดี เสียบไฟสักเตื้อก็บ่เข้า ปลั๊กมันหลวม มันได้ก็สั่นโยะสั่นโยะ ก็มันก็สั่นอย่างคนเฒ่านะกา พัดลมก็เก่า คนเฒ่าก็แก่ ก็อยู่ด้วยกั๋นไปก่อน เปิงบ่เอาเรื่องเงินเถียง บ่ได้สักกำ ลองวิทยุเปิ้นประกาศปี๋นี้จะหนาวขนาดเน่อ เอาหอเมาะอี่น้อย แม่ฟังวิทยุนะ ปี๋นี้เปิ้นจะว่าหนาวขนาด แม่ใค่ได้ผ้านวมสักผืน เอาผืนใหญ่ๆ เน่อ ผืนเก่ามันซีกตังก๋าง จักวิดหัววิดหาง อี่แม่ห่มบ่สุด อ๋อ จะไปซื้อมาหยัง ปี๋แล้วตุ๊เจ้าแจกสองผืน ห่มไปก่อนกา บ่ได้หอเมาะ ปุ๊บ ลองเปิ้นต๋ายศพในร่องก็สี่ห้าปี้น้องหัวจู้กั๋นก๋างเฮือน ปรึกษากั๋นเรื่องทำบุญ ปี้ เมื่ออี่แม่เปิ้นบ่ต๋าย เปิ้นใค่ได้พัดลม เฮาเอาพัดลมเป๋นกั๋นตานเนาะปี้เนาะ สุดท้ายใผได้ ตุ๊เจ้าปู้น ติ้วเปิ้นโฮงคนเครื่อง คนเครื่อง ปี้ เมื่ออี่แม่เปิ้นยังคน เปิ้นก็ได้ผ้าห่มผ้านวม เอาเป๋นกั๋นทำเนาะปี้เนาะ สุดท้ายใผได้ ตุ๊เจ้าเช่นกั๋น ตุ๊เจ้าต๋นเตศน์นะ ก็ฮอดจะเดือด ศรัทธาหมู่แม่ริมนะ ถามเขาเต๊อะ ลองเขาเอาพัดลมมาตาน หม้อหุงข้าว กาต้มน้ำ กระติกไฟฟ้า เครื่องใจ๊ไฟฟ้ามาตาน แล้วเขียนจื้อเฮาต้าทันทีนะ นาย ก นาง ข อุทิศให้คุณพ่อคุณแม่เฮาต้า จะไปเขียน เขียนมันเนี่ยหยัง ราคามันจะตก เอาไปขายแล้วเขาเอาจื้อเจ้าภาพตี เอาไปลบกับไปกระดำกระด้างนั่น เพราะฉะนั้นจะไปเขียนเน่อ ของพุทธเจ้าก็ลงเครื่อง 300 400 กุ้มก็ลดมาเทศน์หนองหล่มจะบอก แล้วปี้น้องศรัทธาตังหลาย ต๋อนเปิ้นเป๋นคนมีจีวิตบ่ได้ใจ๊ ต๋ายไปเอาไปสู่ไปตาง บางคนจ่มปี้น้อง ต๋าเปิ้นเป๋นตี้ใค่หัว ต๋าโตเป๋นตี้ใค่ไห้ มึงว่า จัดก๋านจัดงานหื้ออี่แม่ป้อมเต็มอกเต็มใจ๋ ลูกเจ็ดแปดคน ค่อนกูคนเดียว หัวอกหัวใจ๋กูเนี่ย อี่วอกนั้นซ้ำฮ้าย เอาเข้าสมาคมได้แสนป๋าย ฮอมกูหมื่นเดียว อี่ห่านั้นซ้ำฮ้ายนั่น ใจ๊ไปซื้อน้ำมันพืช เอาหื้อไป 500 หายไปด้วยน้ำมัน หายไปด้วยตังค์ทอนอีก เดือดร้อนกั๋น กูจึงได้กิ๋นได้ตานอี่แม่ดีเต็มตี้ ปุ้นทำบุญ 100 วันก่อน ปุ้ยเยียะเต็มตี้ ปุ้ยนิมนต์ตุ๊เจ้าเก้าต๋น เอาดนตรีมาเล่น แป๋งต้นผ้าป่าไปตานตุ๊เจ้า ฮอมก้าน้ำก้าไฟ ต๋อนอู้นี่อู้ได้ก่อเนาะ สตางค์เต็มมืออะ แล้วปี้น้องเกิดบอกวันตี้อู้กับวันทำบุญ 100 วันอะ ผ่านไป 100 วัน หวยมีกี่งวด เอาหมด ลงทะเบียนบ้านต๋าย โทรศัพท์ เลขตี้ พ.ศ. เกิด พ.ศ. ต๋าย เอาหมด เวลาต๋าย แต่งหมด แล้วหวยนี่เหมือนแกล้ง แต่งงวดแรกแต่งหวีด โอ้ย เป๋นตระกูลน้ำแง่ว คนเดียวบ่ขึ้นแต้มลงแต้ม เนี่ย ด่าตัวเก่า งวดต่อไปบ่ได้ผมมันเข้า เอาจ๋นงวดสุดท้าย โอ้ จะดีทำบุญ 100 วันแล้วมึงว่า เอาละมึงว่า สตางค์ก็เหลือน้อยไปน้อยไป ลูกก็เบิกไปจ่ายค่าเทอม ผัวก็เบิกไปจ่ายค่ารถ เสี้ยงเก้าหวยอย่างมันเจ๊น้อยๆ เหลือน้อยเดียวเนี่ยได้ยังเนี่ย ลองยังผ่อเต๊อะ ยังปุ๊บออกปั๊บจ้า มาดูด่าหวยแวดบ้าน ปี้น้องศรัทธาตังหลายนะ ตุ๊เจ้าเลยบ่ใค่ยังเลขหวย กั๋วมันออก ว่ายังกับกั๋วมันออก เหลือตังค์น้อยเดียวเนี่ยได้ อติสมากรล่ะ จากนิมนต์ตุ๊เจ้าเก้าต๋น ต๋นเดียวกับพระ นะโมเดียวกั๋นนะ เอาดนตรีมาเล่นบอก ปุ๊บ บอก จะรำคาญจาวบ้านบ่ได้ เปิดวิทยุฟัง เปิดเพลงฟัง อี่แม่ก็ถึงได้ยิน จะแป๋งต้นผ้าป่าไปตานบอก โอ้ บ่ยากอีกเรื่อง เป๋นก๋านแต่งก๋านดา ตั้งใส่ซอง 200 เอากะ ฮักษากำอู้ ผิดสักอย่าง ศรัทธาพี่น้อง เพียงแต่ลดปริมาณลงนี่ครับ แล้วคนเฮาเวลาจะทำบุญอะ ผีต๋าย ศรัทธาพี่น้อง จะรอมันมาเข้าฝันมันก็บ่มาสักเตื้อ จะมานั่งอู้กั๋นเป๋นตั๋วเป๋นตี๋นมันก็บ่มาหื้อหัน เนี่ยใดอ่ะ เอาไปลงเจ้าป้อ ประทับทรงคนเมืองของนางผ้า ลงปุ๊บ อี่แม่อยู่ไหนอะ แม่มึงอยู่สวรรค์ แม่มีความสุขดีกู้สิ่งกู้อย่าง ของกิ๋นของตาน มึงตานหื้อแม่ แม่ได้กิ๋นได้ฮับหมด ก็โง่ก็หมด กิ๋นจะปอบ่สุดบ่เสี้ยง แบ่งไปก้อยบ้านก็ตึงเสี้ยง จะได้กิ๋นดีกิ๋นลำอยู่สบายหมด ปราสาทมึงแป๋งหื้อแม่ไปเผาแม่กั๋น ก็ได้อยู่ฮ่มอยู่เงาจัดดีอะ เสียอย่างเดียวเนี่ย มันบ่มีไฟฟ้า ไอ้ไฟวิบวิบวอบวอบแวบปราสาทตึงหลอดฟืนหลอดไฟ วันพูกก่อนจะเผาเขาเก็บหมด เหลือกลมแก่นเดียวแม่ตามกลางปราสาท กั๋วมันไหม้ปวดท้อง แล้วแม่ก็ได้หยัง อันมึงแป๋งสายไฟหื้อแม่สักขด หลอดไฟสักสองหลอดเน่อ แป๋งปลั๊กเสียบมาตวย แล้วไฟจะไปเสียบตี้ไหน เปิ้นตึงหื้อใจ๊ตวยกั๋น โอ้ สวรรค์นี่ดีนะแกนะ มีไฟฟ้าเอื้ออาทร แล้วต๋อนเก็บค่าไฟไปเก็บอย่างไร ของหมูกับเขาเด้อ ลืมถาม แล้วแม่ก็ได้หยังแหม แม่ก็ได้ทีวีสักเครื่อง เอาไปเยียะหยังแม่ แม่จะเอาดูละครต๋ายละ บ่ตันหันต๋อนจบสักกำ เอาวิทยุมาตวยก็ดีเน่อ อี่แม่จะเปิดฟังตุ๊เจ้าแม่ริมเตศน์ธรรม เป๋นเอฟซี คนเฒ่าเป๋นเอฟซีตุ๊เจ้าแม่ริมแบบนี้นะ แล้วคนเวลาจะทำบุญต้องมาปรึกษาตุ๊เจ้า ตุ๊ปี้ ตุ๊เจ้า ปี้ขอปรึกษาหน่อยเต๊อะ ปี้ว่าจะทำบุญ 100 วันอี่แม่วันพูก ปี้มาเยียะหยังนักไหน ปี้มาตานขันข้าวตี้วัดบ่ดาย ตุ๊เจ้าอยู่วัดเนาะ เดี๋ยวก่อน เฮาขอผ่อก่อนเน่อ เออ วันพูกติดขึ้นเฮือนใหม่ป้อกำนัน บ่ได้อยู่ เอาอี้ เฮาจะหื้อตุ๊รองตุ๊น้อยนั่งปั๋นปอนขันข้าวหื้อเนาะ เออ บ่เป๋นหยัง ตุ๊เจ้าไปบ้านป้อกำนันเต๊อะ ปี้มาตานกับตุ๊น้อยก็ได้ ปี้ไปถามเมื่อถามนี่แม่มาละ เปิ้นใค่ได้หยัง ปี้จะขนมาตาน แม่ปี้ใค่ได้ทีวี ปี้ก็ไปสั่งมาละ 10,000 ป๋าย บอกว่าไม่มีทีวี 10,000 ป๋าย หูเฮาตั้งแท้กะ เอา ถ้ากูไปบ้านกำนัน มันใส่ซองกู 500 ถ้าอยู่วัดได้ทีวีก็ 10,000 ป๋าย เดี๋ยว ปี้ เดี๋ยวก่อน เอาอี้ อันวันพูกเฮาจะอยู่วัดเนาะ ปั๋น